ดวงเขาจะดูดวงไม่ใช่เหรอ
ยังไงเดี๋ยวเปิดให้นะ
ใครเปิดดูดวงเนี่ยเขาจะดูดวง18 19อ่ะ
สวัสดีนะครับเราก็พบกันช่วงเช้าๆตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่า
พี่เอานี่มาเขี่ยมัน
ตอนแรกผมนึกว่ากลับแบบถึงแล้วกลับไปไม่คิดว่า เขาจะมี meeting กันอีกครับตอนเช้านะครับก็จะมี ชุดทีมงาน เมื่อคืนส่วนคลิปก็เดี๋ยวให้ลงได้ไหมนะเหนื่อย ยังไม่มีเวลาตัด นี่นะครับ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  ในครัวก็จะเป็น น้องปลื้ม แล้วก็ คนนั้นก็ไม่ต้องห่วงคนที่ทำกับข้าวอยู่เห็นหลังก็รู้ว่าใครนะครับ ทำอะไรกินครับวันนี้
ต้มจ้าข้าวต้ม
ข้าวต้ม
เอา IP address อะ
โอ้พี่บัว
ใส่ชมพูมา
ถึงพี่บัวแล้ว
ของพี่อ่ะในรถมีทั้งฟ้าทั้งชมพู
ผมใส่เอาเสื้อผมใส่ไม่ได้ผมไม่ได้ทำเอาเกี่ยวไปด้วยนะผมไปซักเอาเสื้อใหม่
เพราะว่าของพี่มีทั้งชมพูทั้งฟ้าไง
เพราะว่าผมใส่ก็คับอยู่แล้วแล้วผมไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่เลยล่ะ อะไร
น้องพี่มึงอ่ะ
อะไร โซ่ผมแสงโซ่ เสร็จยังโซ่ โซ่
กาแฟไม่ถึงอ่ะ
อ้าว เขาจะตั้งโต๊ะอะไรกันน่ะ โต๊ะอะไรกัน
โต๊ะมันเล็กไป
ไม่เล็กหรอก
มันไม่พอขา
เบียดกัน
เขาจะดูดวง เขาจะดูดวงนะครับเพราะว่ากฎกระทรวงเพิ่งออกมาเขาก็เลยจะดูดวง
เอ้ยเที่ยงไม่ใช่เหรอวันนี้อะไร
วันนี้วันหยุดนะคะตะเลิก
ไม่ แม่ปุ๊กอ่ะ
ของเสือไง
เดี๋ยว
ว่าเจองู
พระแสง
พระอาร์ตก็เลยจะดูดวงให้
พระแสง
อะไร
ตกลงแล้วเราต้องไปขออนุญาตก่อนใช่ไหม
ขออนุญาตก่อน
ขอจากใครตำรวจ
ในเขตพื้นที่อ่ะ
โทรไปขอหรือต้องไปขอที่
เฮ้ยต้องไปขอเขาที่เป็นลายลักษณ์อักษร
อ๋อแล้วค่อยมาเล่นได้
ใช่
อ๋อ อะไรนะ พูดว่า เห็นชาวบ้านฉลองกันใหญ่เลย
เราก็เป็นชาวบ้านไง
ต้องไปขอจากสน.แล้วค่อยมา เล่นได้ ไฮโลไฮโลก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่มี
มันได้หมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องไปขอ
อีสานน่ะที่เล่นอีสานเล่นอะไรแปลกๆอ่ะ
บง
นั่นแหละ
มีไอชื่อแปลกๆ25 ชื่ออะ
นั่นแหละไอ้พวกเนี้ยต้องไปขอไง
การพนันทั้งหมด 25 ชื่ออนุญาตถ้าเกิดเป็นจันทร์ถึงศุกร์เล่นได้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนไม่ใช่
แล้วแต่
เย็น6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
แล้วแต่เขากำหนดเนอะ
ไอ้เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์เที่ยงวัน
เออเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
วันอาทิตย์วันเดียวด้วย
เอ้ยเขาบอกเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่เหรอเออ
แล้วทำอะไรอ่ะเอาค่าครูเท่าไหร่อ่ะค่าครูเท่าไหร่ มีค่าขึ้นครูไหม
ดูดวง
อะไรอะไร
กี่แต้มนะ
เดี๋ยวหาเรื่องไอ้
นี่
กี่แต้มสูงเหรอ
ดูคนนี้นะครับ กินทีละ3 ซองครับ
คนไหนครับ
ดูหน้าสิดูหน้าอ่อนอย่างเงี้ยกาแฟ
จริงเหรอแม่ปุ๊กจริงเหรอ
จริงกูกินกาแฟทีละสามซองสี่ซอง
วันหนึ่งอ่ะ
ครั้งเดียว แก้วเดียวเนี่ย
แกจะไม่ดีดเหรอ
ก็เนี่ยแกบอกปกติ เออ แกบอกปกติ
อ๋อ
แกบอกปกติแกกินสี่ซองนี่ไง
อึ้มอึ้มไพ่อะที่ว่าดูดวงแบบ
เห็นไหมแกชงไปใส่นั่นน่ะ
ดูดวงเอออย่างเงี้ย
แกบอกซื้อมา
เฮ้ย
ชงน้อย
ดูดวงกันแล้ว FC
ใช่ปะ
แต่ไม่รู้อ่านไม่เป็น
อะไร
ไม่ใช่ดูดวงที่ว่าเรียงอ่ะ
ไม่เขาจะมีเล่นมายากลนะ
10 แต้ม10หรือว่า10เรื่องออกใช่ไหม
ไม่รู้อะดูไม่เป็น
ประมาณนั้นประมาณนั้น10ออก10ออก
10ออกแล้วศูนย์สามใบใช่ไหม
ไม่เขามีดูดวงไพ่ด้วยเหรอ
แล้วเรา
มี
มีบอก
อะไร
ใช่ไหม
แปลออกเราแปลไม่ถูก
สลาฟหรืออะไร
เราแปลไม่เป็น
เราแปลแล้วที่เหลือเราแปลไม่เป็นไง
เออตอนเด็กๆเคยจำได้อยู่
เคยเล่น
ไม่ใช่
เคยเด็กๆ
คือเขาเรียกว่าสอดอะไรเอาดวงว่าดีไม่ดีคือถอดให้หมดแหละ
อ๋อเออ
ใช่ไหม
น่าประมาณนั้นว่าจะต้องอธิษฐานอะไรขออะไร
เกงในโยนใส่แล้วไม่ดี
ไม่หมดอะไรนั่นแหละ
โอ้จะไปนุ่ง
เอาเฮ้ยพ่อหมอว่ะ
นี่เจ้าของบ้านกำลังล้างจานอยู่นะครับกำลังหาอะไรกินอยู่ครับ
กำลังหาน้ำดื่มค่ะ
นี่ไงน้ำดื่มนี่ครับ
ก็ใส่น้ำแข็งก่อนไงลูก
อ๋อ นี่ต้นไม้ที่ FC ส่งมาให้หรือเราซื้อเพิ่ม
ริมนู้นค่ะ ริมนู้นน่ะมีของแม่แม่มีมะละกอ มีมะยม แล้วก็ริมซ้ายนี้เป็นต้นที่เป็นไม้ผลนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นฝรั่ง
อืม
ฝรั่งแล้วก็ฝรั่งสองต้น ได้กินลูกแล้วนะตามแม่แม่ไปดู ที่คุณป๋าห่อไว้อะไปเด็ดมากินได้เลย
ซูมให้ดูนะครับ โอ้ได้กินลูกแล้ว
ได้กินลูกแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับสำหรับงานนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
แล้วแม่ป้อมไม่ยอมมาหรอ
แต่แม่ป้อมบอกจะมานะ
โอ้ไม่รับเนี่ย
หลงก็เปล่า
คุณพ่อเขามาหลายรอบแล้ว
เอาตัวเองของเขาอ่ะ
ชีสยังไม่ละลายเลยเนี่ย เอาไปสิของตัวเองนี่ไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ซองไงลูก
บนหัว หัวประโมงอ่ะ วางบนหัวประโมง
ทำไมเขาไลฟ์ตลอดเลยอ่ะคนเนี้ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
ผมไม่กินเลยครับ
ไปอาบน้ำมาเหรอ
ถ่ายคลิป
ไม่น่าคุณมีแต่น้ำ
ไม่มาเลยลูกลุงป้อมดวงมาเมื่อวาน
เป็นเหยื่ออยู่ หาที่ลงไม่ได้อีก
ล่ำขาหลังจะขึ้นด้วย
ของยังไม่ได้กินเลยของเล่งของเล่ง แฟนอยู่นู่นนี่นั่งนี่ไงเอา ปลอดภัยแฟนอยู่นู่นตรงเตียงอ่ะ
คุณสาวนี
Yes darling
คุณดูเนี่ยนะมีถ้วยไหม
เอายังไงคะ
ถ้วยมากินใส่ข้าวต้มไง
เอาของบ้าน
นี่มาดิเอามา
เอาของเขาสิ มีไหมเออถ้ามานั่งล้างให้เมื่อยตูดทำไมล่ะคะคุณสาวนี
ถ้วยเท่านี้
เออนั่นแหละไม่เป็นไรนี่ไงเธอมาตั้งนี่
ไอ้นี่สนับสนุน
นี่
โซ่โซ่ แหมไปเลยนะ
อยากเล่น
เข้าสายเลือดเลยนะสายเลือดเธอน่ะ
เละเละเชียว
เขาบริการเขาบริการ
เขาเป็นคนอธิบายเขาเป็นอยู่นี่เขาอยู่มาเก๊ามาก่อน
มาเก๊า
มาเก๊า888
ยังไงก็ไม่พอมีต้องเอามาอีก
คือโซ่ก็ชอบเขาชอบนะครับ ชอบเล่น ชอบดูดวง
ให้ไปครบให้ไปครบ ให้ไปครบจะเสือกไปฆ่ามันในป่า
ล่าสุดมีทนายปรึกษาทนายแล้ว
นี่ ริมนู้นริมนู้น
คือ ส่วนพ่อจิ๊บนี่ไม่ห่างจาก ไม่เลยนะพ่อจิ๊บ
เอาเก็บ เดี๋ยวอีเด็กขนของมามันไม่เรียบร้อย
นี่อะไรไม่เป็น
เดี๋ยวเขาจะร้องเพลงแล้วแม่ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วส่วนคลิปนะครับ ก็เป็นประมาณสัก เดี๋ยวผมขี่รถไปผมก็จะตัดให้ดูไปนะครับแล้วจะส่งให้เบตัดนะแม่
ไม่เอานะ นี่ไส้กรอก
ก็ตอนแรกนึกว่า เมื่อวานเสร็จแล้วก็แยกกันกลับนะเพราะว่า อาจจะไปบ้านแม่ป๋องกันตอนเช้า ก็เลยโอเคมา ก็ ไม่คิดว่าทุกคนจะอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณพี่จ้วนะครับที่ช่วย เนรมิตงานให้ออกมาสวยงาม
ยินดีจ้ะ
โอเคนะฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะ สวัสดีครับ